สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved นะครับ เดี๋ยวใน part นี้นะครับ ผมจะไปจับนกปากแหลมนะครับ พันเทพนะครับผม Apex Pteranodon ส่วนด้านหลังที่ทุกๆคนเห็นนั้นก็จะเป็น มังกรนะครับ พันเทพเลย ตัวนี้จะเป็นสายพันบอสเลยนะครับ ที่เราเห็นกัน part ที่แล้วที่ผมไปจับ ตัวอะไรอ่ะ ไปจับแมงป่องนะครับผม ไอตัวนี้แหละ คือมังกรบอส ซึ่งไอเจ้าตัวนี้นะครับไม่สามารถที่จะจับได้ด้วยลูกดอกยาสลบหรือว่า 30 cc อะไรก็ไม่สามารถที่จะจับได้ทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้จับได้โดยการใช้ command for tame นะครับผมเป็น command แอดมินนะ สำหรับใครที่อยากจะได้มันมาขี่ก็ใช้ command for tame ไปเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองขี่ให้ดูครับ เจ้าตัวนี้จะเป็นมังกรบอสที่สามารถ ลุยในน้ำก็ได้นะครับ บนบกก็ได้ไปได้ทุกที่ครับตัวนี้ อันนี้เราลองมา test กันในน้ำดูครับผม ข้อเสียของมังกรตัวนี้ก็คือจะช้ามากครับ เจอเนสซี่พอดีเลยครับผม มาเข้ามา กัดไม่โดนว่ะ เอาตายแองเลอร์ตาย เฮ้ยด้านหลังน่าจะเป็น Apex ครับ สีขาวพอง ปัญหาคือตอนนี้กลับตัวในน้ำลำบากมากครับ ตัวสีขาวนวลนั่นน่าจะเป็นพัน Apex มา เรียบร้อยครับ เลเวล 408 ครับ ตายหมดครับผม โอเค ขึ้นด้านบนกันเลยดีกว่าครับ speed ค่อนข้างจะช้านะ แล้วครับผม และตอนนี้ผมก็เอามังกรเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามันค่อนข้างจะช้าแล้วก็ไม่สะดวกนะครับผม ผมก็เลยมาใช้นกตัวนี้ นกตัวนี้คือ นกอะไรมาจากไหนครับ ความเดิมจากตอนที่เราไปจับ Apex T-Rex นะครับ ผมได้จับนกเอาไว้หนึ่งตัวยังจำกันได้หรือเปล่า คือเจ้าตัวนี้นะครับผม <laughs> คือมันลอยอยู่กลางอากาศนะครับ บนเหนือเมฆครับ หลาย part มาก ซึ่งน้องๆเขาก็ถามถึงมันกันเหลือเกินว่านกอยู่ไหนครับ โอเค ผมเอามันมาเล่นแล้วนะครับ เลเวลจากที่มันอยู่บนฟ้าผมก็ยังไม่ได้อัพอะไรเท่าไหร่นะ มี stat ค่อนข้างจะสุดยอดนะครับผม มีเลือด 1496 ผมยังไม่ได้อัพอะไรเท่าไหร่เลยครับ อันนี้คือเดิมๆเลยครับผม ลงจากบนฟ้าเลย เดี๋ยวระหว่างที่เราไปตามหานกปากแหลมเราก็จะเวลมันไปด้วยครับ สังเกตดูว่าตอนนี้ damage มันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ speed ก็ช้าด้วย พาราเซอร์นี่น่าจะให้ EXP สูง ลองดูแล้วกัน ตาย ขนาดผมยังไม่ได้อัพเท่าไหร่นะเนี่ย ก็ยังโหดพอสมควรนะครับ อุ้ย Apex Raptor โอ้ย อลังการเลยครับ เข้ามา มาลองกันหน่อย โอ้โห นกตัวนี้โหดสุดๆ damage up ไปทีเดียวเองครับ ขอ speed หน่อย speed รัวๆหน่อย speed เอาไว้ที่409นะครับแล้วก็เลือดตอนนี้ผมต้องการที่ 30,000 ก่อนครับ stamina โอเคแล้ว เป็นไงบ้างโอ้โหไวแล้วครับ ตอนนี้ไวขึ้นเยอะแล้ว โอ้เราเจอทีเล็กพอดีเลยครับกำลังกัดงูอยู่ งูตายอนาถเลย มา มาตาย ทีเล็กเลเวล580โดนนกของผมกัดทั้งหมด3ที ปากแหลมทีเดียว คอยาวอ่ะคอยาวกี่ที คอยาวก็3ที ตัวนี้มันโหดกว่านกพัน Apex ที่เราเคยไปจับกัน part ก่อนเยอะเลยครับ แถมไม่ลอยฟ้าด้วยขี่แบบสมบูรณ์แบบ ทำเป็นสาย damage เลยแล้วกันนะตัวนี้ ตอนนี้ค่า damage อยู่ที่ 6,000 กว่าๆนะครับ ผมจำได้ว่า part ที่เรามาจับแมงป่องผมเจอ นกปากแหลมพัน Apex อยู่ใกล้ๆบ้านเรานะครับ ตัวสีน้ำเงิน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันยังอยู่หรือเปล่านะ แต่วันนี้นกปากแหลมเยอะมากโอ้โหเลเวล772ตาย โอ้โหไอตัวนั้นเป็นคาโน่สีส้ม เป็นธาตุไฟหรือเปล่า อ๋อเป็น Apex ครับผม เลเวล100กว่าๆโอเคพอดีเลยเราจะได้เวลพอดีเลยเรียบร้อย ตายแบบง่ายดายมาก มีเลเวล720ด้วยโอ้โห นี่ครับก็จะเป็นไดโนเสาร์ผมครับพี่กีกะลิงแล้วก็ Apex ไท ผมว่าตอนนี้ทัศนียภาพมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวรอให้ฝนหยุดแล้วเรามาลุยกันใหม่ดีกว่าครับผม เอาละครับผมตอนนี้ท้องฟ้าก็สงบแล้วนะครับเรามาหากันต่อเลย น่าจะเป็นจุดที่เราเจอมันจาก part ที่แล้วนะครับ ผมเจอมันตรงนี้นะ ตอนที่เรามาหาแมงป่อง เฮ้ยกดสุดครับ raptor ครับ raptor ไล่กัดพาราซอนี่ขอแจมด้วยครับเจอแล้วครับผม เจอแล้วเดี๋ยวขอเคลียร์คอยาวพวกนี้ก่อนครับ มันกำลังบินลงจอดพอดีเลยครับ โอเคมีเควสเซลอยู่ด้านบนด้วยครับผม สีสันค่อนข้างสวยครับตัวนี้ เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ก่อนดีกว่า ต้องดูให้ละเอียดก่อนว่ามีพวก raptor อะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับก่อนที่จะยิงมัน ไม่งั้นเดี๋ยว taming effect มันจะลด เคลียร์หมดเลยสามคงสามเขาค่ายหมดเลยครับ ไปไหนแล้ววะ โอเคเห็นมันแล้วครับ ตรงนี้น่าจะโอเคน่าจะยิงมันได้ครับ ลงเลยแล้วกัน เงามันอยู่ด้านบนหัวเรานี่แหละตัวไหนวะไม่ใช่ตัวนี้นี่วะ อ่ะตัวนี้ครับ ยิงไปก่อนเลยครับหนึ่งนัด ลูกเดียวครับลูกเดียวร่วงเลยโอ้โห แสดงว่าเข้าคอครับ อ๋อตัวนี้มันเลเวลน้อยนี่เลเวลแค่156เองครับ เลเวลเท่านี้ไม่เหมาะครับผมเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ส่องกล้องดู ผมต้องการเลเวล600ขึ้นไปนะครับสำหรับนกปากแหลมเราไปหาตัวใหม่กันดีกว่าครับ เอาละครับผมตอนนี้ผมก็เจอ Apex Pteranodon ตัวที่ถูกใจแล้วนะครับแต่ปัญหาตอนนี้คือมันอยู่บริเวณเหนือป่าอเมซอนนะครับทำให้ถ้าเรายิงมันหล่นลงไปเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายครับ เลเวล731สีสันก็โอเคครับสีส้มผสมดำ ใช้ได้เลยครับ แต่ผมต้องการให้มันออกไปที่โล่งๆอ่ะไม่รู้จะทำยังไงดีครับผม ถ้าหล่นตรงนี้ซวยแน่ๆครับ งูเงี้ยวเขี้ยวขอ ระเนระนาดหมดเลยครับตรงนี้มีแต่ตัวอันตรายทั้งนั้นเลย แรปเตอร์ก็มี ถ้ามุมนี้ถ้ายิงมันหล่นน่าจะโอเคนะ โดนไปแล้วครับ มันหนีไปแล้วครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องตามไปก่อนนะเรายิงตอนนี้ไม่ได้ครับ ห้ามให้มันหล่นในป่าเด็ดขาด ถ้าหล่นในป่านี่ผมหามันไม่เจอแน่นอน ไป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  ตอนมันไปก่อนครับไอตัวนี้ทีเดียวมันไม่หลับ ต้องประมาณ 2-3 นัดครับสำหรับ30 ซีซี เหมือนมันจะลงจอดนะ แต่ถ้ามันลงจอดโอเคอยู่ เราน่าจะหามันเจอ มันลงมายังวะ โอ้โหมองไม่เห็นแล้วครับ ตอนนี้เข้ามาในป่ามองไม่เห็นแล้วนะ หาไม่เจอ ขึ้นบนดีกว่า โอเคเจอมาแล้วครับ เจอมาแล้วเจอมาแล้วมันอยู่นี่ ตรงนี้น่าจะยิงมันได้เดี๋ยว ยิงมันเลยยิงมันเลยหล่นไหมหล่นไหม ยังไม่หล่น เดี๋ยวติดต้นไม้ เฮ้ยมองไม่เห็นเลยว่ะ เห็นแต่เงามาทางนี้ ร่วงไหมร่วงไหม ยังครับยังไม่ร่วง ร่วงไหมหล่นแล้วครับ โอเคครับมันตกในที่โล่งพอดี ตัวนี้แหละครับผม เลเวล731โอ้โหลงรัวๆเดี๋ยวนกเราปล่อยมันไว้ก่อนไม่เป็นไร เราจัดการในเจ้าตัวนี้ก่อนครับ ยัดยาสีฟ้าไปก่อนเลย2ขวดนะครับ นกปากแหลมมันจับไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่มันค่อนข้างจะ หิวช้าแล้วก็ตื่นไวนะครับผม เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวใกล้ๆจะหิวแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ก็แล้วกันนะครับระหว่างที่เรารอก็จะมีพวกคอมปี้กับแรปเตอร์นะครับเข้ามาก่อกวนเป็นระยะนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ค่าหิวก็ลงมาพอสมควรแล้วครับพอดีผมเห็นคาโน่ทางฝั่งนู้นนะ คิดว่ามันอาจจะมาก่อกวนเราก็เลยระวังไว้ก่อนนะครับ เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวผมใส่เนื้อน่องเลยแล้วกันครับ ขึ้นมากขึ้นน้อยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีก็แล้วกัน โอ้โห ขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เป็นไงบ้างเรียบร้อยไหม โอเคครับผมโอ้โหจับได้แล้วครับ สวยงามอลังการงานสร้าง ชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรปาเจโร่ดีกว่ามั้ง อ่ะ ปาเจโร่ครับผมโอ้โหสูง สูงตั้งงานทีเดียวครับผม สวยงาม มีบารมีมากใส่ที่ขี่ไปก่อน เป็นนกปากแหลมที่งดงามมากครับสำหรับสายพันธุ์ Apex โดยเฉพาะเวลาที่ยืนอยู่กับที่นะ ตัวสูงใหญ่มากเลยครับ เทียบกับ นกอินทรีเราแล้วอินทรีเราเล็กจิ๋วไปเลยครับผมโอ้โห สวยงามสมบูรณ์แบบ ไม่มีที่ติขอดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน โอ้โหเท่มากครับผม รายละเอียดของ สีของมันนี่สุดๆเลยครับสวยงามมาก เดี๋ยวผมขอเซตนกเอาไว้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราไปเวลกันดีกว่า นกเราเอาตามไปด้วยก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมเอานกไปเก็บที่บ้านก่อนแล้วครับแล้วเรามาเวลกันใหม่ เอาละครับตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะไปเก็บเวลแล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเวลกันเรามาดูค่า stat หลังจากที่เราจับมันได้กันเลยดีกว่าครับ เลเวลนะครับเป็น803นะครับค่า stat เลือดก็จะมี HP 1368 นะครับ damage 299 Movement Speed 157.5% นะครับ น้ำหนักกับ stamina ก็ดีพอสมควรเลยนะครับ ระหว่างทางที่ผมบินกลับมาบ้านก็ทำให้ level up น่าจะขั้น2ขั้นนี่แหละครับผมแต่ว่าผมยังไม่ได้ฆ่าตัวอะไรนะแค่บินกลับมาเฉยๆขอ speed ก่อนแล้วกันเพราะว่า speed มันช้ามากๆเลยครับผม อันนี้คือผมกด shift แล้วนะได้แค่นี้ครับ นี่จัดการสามเขาก่อนเลยครับเอาตัวเบาๆก่อน เป็นไง ชิวๆครับผมสู้ได้แบบชิวๆเอาปั่น ปั่นใส่พี่เต่าไปปั่นไป พลังปั่นยังไม่แรงเท่าไหร่ อัพเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวก็โหด แป๊บเดียว โอ้โหเต่าพี่เต่าอึดว่ะ มา โอ้โหว่าแล้วว่าทำไมอึดเลเวลมันต้อง608ครับ
ว้าว
ขอ damage ก่อนเลย เอาไว้ที่ 1,000 ก่อนเลือด เอาไว้ที่ 10,000 ก่อนครับ speed ตอนนี้ผมต้องการที่ 300 ครับผมเพราะว่าช้ามากๆเลย stamina โอเคแล้ว ไวขึ้นเยอะครับ ความแรงก็โหดขึ้น อ้าวมาสไปโนเราช่วยด้วยดีกว่าเฮ้ยไม่ต้องช่วยพี่คนเดียวก็เอาอยู่แล้วน้อง ปั่น เป็นไง ปั่นตาย ปั่นไปโอ้โห ยอดครับเริ่มแรงแล้วครับผม นั่นมันไข่อะไรวะไข่มังกรเหรอ ซ้อนกันอยู่2ใบเนี่ย ไข่สไปโนโอ้โห เลเวล338ตัวไหนวะอ๋อตัวนี้ มันไข่ออกมา2ฟองเลย ไอหมูทีเดียวดับเลย เดี๋ยวขอยึดค่า stat อันนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมค่อยอัพทีหลัง เล่นค่านี้ไปก่อน ด้านนี้ต่อเลยพลาซอปั่นโอ้โหไม่ตาย พลาซอถูกปั่นไม่ตายครับเลเวล832โอ้โหว่าแล้ว ปั่นไม่เรียบร้อยเลเวล50ทีเดียวตาย กาลีทีเดียวดับครับผม ขอ damage รัวๆก่อน damage ไว้ที่ 4,000 เลยแล้วกัน เลือดตอนนี้ต้องการที่ 30,000 ครับ โอเคละ 32,000 speed ขอที่ 450 นะครับ ผมต้องการ speed ที่ 450 แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงไม่เป็นไรเรื่อยๆ ปั่นใส่คอยาวดูดิโอ้โหไม่ตายดีกว่า เมื่อกี้ที่ตายคือ Apex Pteranodon นะครับ ปั่น โอ้โหนี่ขนาด damage เราโคตรเยอะ คอยาวไม่ตายอ่ะ นี่แพ็คคีทีเดียวครับผม ลองเพชรซอบ้างครับ เพชรซอน่าจะทีเดียวมั้งตายไหมไม่ตายโอ้โห ไปไหนแล้ววะ โอเคเจอแล้ว เรายังตามมันทันอยู่ได้อยู่ ปันโอ้โหไม่ตาย จิกธรรมดาโอ้โหต้องจิกธรรมดาถึงจะตาย ไม่น่าเชื่อ ด้านล่างมีทีเล็กด้วยครับกำลังไล่กัดกับเดโมโคดอนนะครับพันเอเปกเลย มาขอแจมด้วย แจมด้วยตายทีเล็กยังไม่ตายอีกโอ้โหทีเล็กอึดว่ะอุ้ยดีโอ้โหเลเวล872ว่าแล้วว่าทำไมมันอึด damage เราขนาด 4,000 ก็ไม่ได้แรงอะไรเลยนะครับเฮ้ยแมงป่องแมงป่องเดี๋ยวเดี๋ยวดีดีดีกัดกัดกัด ตาย ตอนนี้มีหมอกลงแล้วด้วย คอยาวพื้นที่นี้มันเกิดบ่อยตลอดเวลาเลยนะครับ จะมีประมาณ 2-3 ตัวเป็นอย่างน้อย speed ต้องการที่ 450 ครับ แล้วก็ที่เหลือเป็น damage ไปเลยแล้วกัน ตัวนี้จะเป็นนกสายบู๊ ตอนนี้speed เฮ้ย damage ไปที่ 8,292 แล้วครับ คอยาวกี่ที คอยาวก็ยัง2ทีอยู่นะครับเลเวล300ลองปั่นดูดิ ปั่นก็ไม่ตายครับ ตัวที่ตายก็คือตัวเลเวล60ถ้าเลเวลต่ำกว่า300ถึงจะตายนะครับเลเวลเกิน300ก็2ทีขึ้นไป ตอนนี้หมอกค่อนข้างลงจัดแล้วก็ไดโนเสาร์ผมเริ่มหิวแล้วด้วยเดี๋ยวเราพักกันก่อนแล้วค่อยมาลุยกันใหม่ดีกว่าครับ เอาละครับฟ้าสางแล้วครับบู๊กันยาวๆเลยครับอากาศดีตอนนี้ เหมาะแก่การฆ่าคน ปั่นใส่นกอินทรีทีเดียวดับโอ้โห สุดยอด ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้อัพอะไรเพิ่มเติมนะครับจากเมื่อกี้ เดี๋ยวจะเวลกันเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวจะอัพทีเดียวเลยครับ อยู่ในเกณฑ์น่าพึงพอใจแล้วครับสำหรับ damage ในตอนนี้ ตอนนี้เหมือนผมจะเห็นพลังงานบางอย่างจากทางด้านนี้นะครับ มันมีอะไรไปดูกันดีกว่า โอ้โหมึงไปลงในน้ำเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวขอเคลียร์พวกนี้ก่อนนี่ขอแจมด้วยขอแจมด้วยขอแจมด้วยเพื่อน พาราเซอร์โอ้โหเลเวล708ปั่นทีเดียวตายอนาถเลยครับ เอาละ พร้อมที่จะลงไปดู supply drop แล้วครับเฮ้ยลูก raptor ดีกว่า โอ้โห ใช่เลยครับ กำลังเป็นวัยเยาว์อยู่เลย มึงนี่ <laughs> แทงไปเลย เวลาโตแล้วมึงทำเก่งนักตายไปซะ เป็นตัวที่ไม่น่าเลี้ยงดูเท่าไหร่โอ้โหของดี เอามาเลยแล้วกันเอามาหมดนี่แหละ ของดีใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวหายเหมือน part ก่อนอีกมีอะไรบ้างวะเมื่อกี้ มี stimulant ด้วย พวกลูกกระสุนบางชนิดผมก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่ มีแอนนูนากินะครับ poison dart เป็น ลูกดอกของปืนธรรมดานะครับใช้กับปืนธรรมดาได้เลยตัวนี้ นี่ครับผมสามารถใส่ได้เลยส่วนความแรงนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูแล้วกัน ใครจะเป็นเหยื่อในครั้งนี้ที่จะถูกมิยาบิยิง ไปดูกัน นี่อะไรหมูธรรมดาหรือลูกหมู อันนี้หมูธรรมดา แกลิมิมัส เลเวลเท่าไหร่ เลเวล228ลองกับแกลิมิมัสตัวนี้ก็แล้วกันครับนี่โดนเบาไอ้เหี้ยมึงเสือกหลบหัวโอ้โห เมื่อกี้ตอนอยู่นิ่งๆกูไม่ยิงมึงไม่ขยับ เดี๋ยวครับมันอยู่ไม่นิ่งเลยครับ ไม่โดนอีก ยังไม่หยุดยังไม่หยุดโอเคมันหยุดแล้วตีเป็นไงล่วงไหม ไม่ล่วงครับ ตามไปยิงอีกสักนัดหนึ่งดูดิจะหลับไหม โดนแล้วครับโดน2นัดแล้ว ไม่หลับ ไปไหนแล้ววะ ไปแล้วครับผม สรุปเลยก็คือว่ามันไม่หลับนะ ใช้30 cc ดีกว่า ไม่รู้หายไปไหนแล้วด้วยครับ ถ้า30 cc ไม่น่าจะเกิน3นัดสำหรับไอตัวเมื่อกี้เผลอๆก็แค่นัด2นัดแค่นั้นเอง มาดูนกผมดีกว่าว่าค่าสลบมันขึ้นเท่าไหร่ ยิงเข้าหัวมันเลยแล้วกันปึ้มเป็นไงขึ้นเท่าไหร่ โอ้โหขึ้น มา 3,000 แล้วทำไมไอตัวเมื่อกี้มันไม่หลับวะ ไม่น่าเชื่อเลยครับค่าสลบขึ้นถึง 3,000 เลยทีเดียว โอเครู้สึกว่า part นี้ผมจะ เล่นนอกกรอบมากพอสมควรนะครับมาเวลกันต่อดีกว่าเวลา คุยกันยาวๆเลย ตายให้หมดตายให้หมด ปาดตาย เอาเฮ้ยหล่นหล่นหล่น มา มาทางนี้ เฮ้ยเดี๋ยว ชิบหายละเกิดซึกเกิดซึกจัดการมันจัดการมันนี่มึงเสือกใช่ไหมเสือกใช่ไหม ไปไหนแล้วไปไหนแล้วมา ตัวหนึ่งเมื่อกี้ที่กูยิงหลับอยู่ไหนเนี่ย นกไปไหนแล้วเอ่ย ตาย นกหาย โอ้โห เอาไปอยู่ฝั่งนู้นโอ้โหกูอยู่ทางนี้มึงไปอยู่ฝั่งนู้นทำไมเนี่ย เลเวลตันยัง ใกล้ตันแล้วครับแต่ยังไม่ตัน ตอนนี้ damage อยู่ที่ 8,500 ที่เหลือเป็น speed เลยแล้วกันครับ รู้สึกว่าจะช้าแต่ damage ค่อนข้างจะแรงแล้วตัวนี้ ไอตัวนี้ไม่รู้ว่ามันจะสู้กับมังกรได้หรือเปล่านะ แต่ว่าค้างคาวเราใน part ก่อนสามารถสู้กับมังกรได้เลยครับ แต่ค้างคาวตัวนั้นมันค่อนข้างจะมีเลือดเยอะพอสมควรนะครับก็เลยสามารถที่จะสู้กับมังกรได้ มาเวลด้านนี้ต่อเลย คอยาวตอนนี้ถูกผมกัดแค่ทีเดียวเท่านั้นนะครับตายส่วนในตัวใหญ่ก็2ที ผมว่า damage โดยรวมแล้วสู้ค้างคาวไม่ได้ ถึงว่าจะเป็น damage 7-8 พันเท่ากันก็ค้างคาวแรงกว่ามากเลยครับ ตายค้างคาวนี่กัดทีเดียวทุกตัวเลยนะรู้สึกอะ ถ้าขึ้นเขาตรงนี้เลเวลเราน่าจะตันภายในไม่ช้านี่แหละ โอ้โหกัดนกตัวนี้ไม่โดนว่ะ จะวนไปไหนเนี่ยฮะ เฮ้ยนี่มันโดโด้เราทำไมสีมันไม่เหมือนเดิมวะ โอ้โหมันอัปเดตนะครับเปลี่ยนสีโดโด้ใหม่ครับ โดโด้ผมจากสีขาวกลายเป็นสีส้มครับผมโอ้โห แต่ก็สวยดีนะ อันนี้คือจากที่ผมจับใน2 part ที่แล้วผมยังเห็นมันเป็นสีขาวอยู่เลยนะ มันกลายมาเป็นสีส้มแล้วครับ สงสัยน่าจะมีคนไปบอกว่าสีขาวไม่สวยแล้วมันก็เลยเปลี่ยนสีเฮ้ยงูตัวนี้ตัวอลังการงานสร้างเลยเว้ย Apex ชัวร์ตาย ตอนนี้เหลืออีกไม่กี่ตัวเราก็จะเวลตันแล้วนะครับ นิดเดียว หิวข้าวมากๆเลย เนื้อก็หมด จะหาอะไรกินดีวะเนี่ย จะกินเนื้อดิบหรือว่าอะไรดีโอ้โหกัดมันไม่โดน กัดมันไม่โดนกัดมัน มันจะวนไปไหนเนี่ย โอ้โห ทำไมกูกัดมึงไม่โดนเลยวะเนี่ย ไปไหนแล้ววะ โอ้โห แม่งโคตรไวเลย ไม่เป็นไรไปกัดตัวอื่นดีกว่า ผมมองมันไม่ค่อยเห็นนั่นแหละที่ผมกัดมันไม่โดนอ่ะ แต่ยังไงก็ต้องกัดมันให้ได้รอบนี้กูกัดโดนมึงแน่ไม่ต้องห่วงกูปั่นแม่งเลยมึงเป็นไง กัดไม่โดนก็ปั่นเลย ตันหรือยังเลเวล โอเคเลเวลตันแล้วครับ up speed ไปเลย speed 470แล้ว มีอะไรกินบ้างเอ่ย เฮ้ยมีแกงกะหรี่นี่ว่า เอากินไป ช่วยอะไรได้ปะ เมื่อกี้ก็ไม่ได้อ่านมันช่วยทำอะไรได้บ้างอะ แล้วทำไมค่าหิวเราไม่ขึ้นนะ สงสัยต้องกิน kibble แล้วครับ kibble ของดีโลเอาไป2ลูกก่อนแก้หิว เสือเสือเสืออุ้ยลายสวย Apex ตัวลายเท่มากครับตัวเมื่อกี้ เดี๋ยวขอซ้อมการควบคุมนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกับพวกอัลฟากันดีกว่าครับผม ขอ test อีกสัก 2-3 ตัวก็แล้วกัน ตายเรียบร้อยโอ้โหมีอาร์เจนเลเวล900ด้วย Raptor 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 ตายทีเดียว โอเคครับเราไปจัดศึกกันเลยดีกว่าครับผมน่าจะเพียงพอแล้วล่ะเอาละครับผมสำหรับแมตช์แรกนะครับอัลฟาเล็กเลเวล200นะครับจำนวน2ตัวเนื่องจากเราบินได้ผมก็เลย ค่อนข้างจะได้เปรียบก็เลยเสกมา2ตัวเลยนะครับแล้วก็ข้าม raptor ไปเลยเพราะ raptor ไม่มีทางสู้เราได้อยู่แล้วครับผม เราจะปั่นสู้มันแบบชาญฉลาดปั่นไปปั่นไป รู้สึกว่าจะปั่นช้าไปหน่อย กัดธรรมดาก็ได้มั้ง โอ้ยกัดธรรมดามันก็ปิวแล้วนี่ สู้แบบชาญฉลาดได้ครับตัวนี้ เป็นไงเป็นไงไหวไหมเลือดออกแล้วครับ แต่ก็ยังตายยากอยู่นะ ปั่นไปปั่นไป ปั่นใส่ฆ่าทีละตัวอีกตัวหนึ่งไม่รู้มันไปยืนติดอะไรไม่ยอมมา เข้ามา อ่ะซึ่งหน้ากันไปเลยไหมล่ะ มา ลุยกันซึ่งหน้าไปเลย เข้ามาเข้ามาเลยเข้ามา เข้ามา โอ้โหทำไมร่างกายเราหิวตลอดเวลาเลยวะเนี่ย อุตส่าห์กินกิฟเปิลไปทั้ง 2-3 อันเมื่อกี้ไม่ช่วยอะไรเลย เฮ้ยโดนไอหมูตายไอหมูมาตอนไหนวะ อย่าหนีอย่าหนีมึงหนีไม่พ้นหรอก ตายไหมตายไหมตายเปล่ายังเหนียวอยู่ยังเหนียวอยู่ตายเรียบร้อยครับตายไปหนึ่งแล้วครับผม เลือดเราครับลงไปประมาณ 2,000 โอ้โหสบายมากชิวๆเลย เข้ามาเลยเข้ามาเลย จะเดินวนทำไมเนี่ยเดินวนทำไมเนี่ย มันกัดเราไม่โดนเลยดีกว่า สบายเลยครับ มี10ตัวก็ชนะ10ตัว สบายหรือ มันแทบจะไม่ได้กัดเราเลยอะ สบายมาก เดี๋ยวแมตช์ต่อไปเอาเป็นพวก สายโหดๆในการบินเลยดีกว่าพวกเอเปกมังกรพวกเนี้ย นะน่าจะมันกว่า เรียบร้อยครับ ทีเล็กชนะแบบสบายมาก เอาละครับผมแมตช์ต่อไปนะครับ มังกรนะครับ Apex Dragon ปะทะกับ Pteranodon พันเทพใครจะเป็นผู้ชนะ ไปดูกัน เจาะตูดมันไปก่อนเลยหนึ่งที ดูได้หรือเปล่าไม่รู้ โอ้โหทำไมมันบินไวจังเลยวะเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยครับผม เวลาเราขี่มันบินไม่ไวนะ โอ้โหมันพ่นไฟไม่โดนเราว่ะ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ปันเป็นไง โอ้โหสบายครับไม่เหมือนพี่แบท พี่แบทนี่โดนอัดเต็มๆปันเข้าไปเรียบร้อยโอ้โห ชนะแบบว่าสบายหรือเลยครับโอ้โห ไม่มีคำว่าตื่นเต้นหรือต้องลุ้นเลยเราไม่โดนอัดแม้แต่ทีเดียวอ่ะ เทพมากสำหรับนกตัวนี้ เอาเป็นว่ายังไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ